ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบหก โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับเราจะทำการพูดถึงสิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดนะครับทุกคนแล้วก็ ตำนานแพ็คใหม่นะครับทุกคนตำนานใหม่นะครับผมที่เข้ามาในฐานข้อมูลหลังการอัปเดตล่าสุดเราเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองครับทุกคนก็มาดูเลยกันนะครับว่า ตำนานใหม่นะครับทุกคนที่ตัวเกมดึงข้อมูลเข้ามานะครับเป็นใครกันบ้างนะครับทุกคนก็มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาเลยทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เข้าเกมมาก็เหมือนเดิมทุกคนเจอกับในส่วนของ login bonus นะครับนี่ก็คือเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับการรับฟรีเงิน จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin นะครับรวมไปถึง Yu-Gi-Oh! Collaboration Campaign นะครับอันนี้ก็ยังมีการแจกฟรีอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคน และอันที่สามทุกคนเป็นแคมเปญใหม่ล่าสุดเลยทุกคนที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตล่าสุดที่ผ่านมานะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับสิ่งที่เราจะเจอนะทุกคนเมื่อเข้าเกมมานะครับนี่คือปกติ standard รับฟรีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับทุกคนนี่ มีนักเตะแจกฟรีด้วยนะครับทุกคนจากนั้นนะครับเรามาดูกันที่ทางฝั่งของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนว่าตอนนี้นะครับทุกคนมีตำนานอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมีแพ็คอะไรกันบ้างนะครับทุกคนเพราะว่า ในส่วนวันจันทร์นะครับทุกคนมันมีแพ็คใหม่เข้ามาด้วยหนึ่งแพ็คตามที่ผมได้ทำการยืนยันไปก่อนหน้านี้นะครับทุกคน ก็คือนี่เลยนะครับสำหรับแพ็คใหม่นะครับทุกคนที่เพิ่มเข้ามาคือเป็นแพ็ค Showtime นะครับทุกคนนี่อันแรกเลยนะครับแล้วก็ต่อมาคือแพ็คของตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทุกคนมีรูนี่เฟอร์ดินานด์และก็เฟเชอร์นะครับรวมไปถึง ตำนานและก็ Showtime อื่นๆก็อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนที่มีให้เปิดอยู่ตอนนี้ทุกคนมีให้เปิดมีให้ล่าอยู่นะครับอันนี้ก็คืออ่าตำนานแพ็คตั้งแต่ต่างๆที่อยู่กับเรานะครับทุกคนแล้วก็ แพ็คที่หลุดเข้ามาในฐานข้อมูลนะครับอย่างแรกคือมันจะมีภาพหลุดออกมาเป็น National Legend นะครับทุกคนของบราซิลคือเป็นเดนิสันนะครับทุกคนอันนี้คือเป็นภาพหลุดตำนานของแต่ละชาตินะครับทุกคนแต่ว่าในฐานข้อมูลนะครับทุกคนมีมาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ New Epic Database นะครับทุกคนก็คือนำทัพโดยเนย์มาร์ เจ อาร์ ทุกคนในสีเสื้อของ เอฟ ซี Barcelona และก็หลุยส์ ซัวเรสนะครับอันนี้คือสีเสื้อของ เอฟ ซี Barcelona ทั้งสองคนนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมครับทุกคนมีเกเรตเบลสเปอร์นะครับทุกคนมีบัตโจนะครับตอตตี้ครับทุกคน โทมัสโรซิกี้ก็มานะครับอันนี้ก็คือผมเช็คจากฐานข้อมูลอันแรกนะครับคนแล้วก็ยืนยันตรงกันกับสื่อต่างประเทศของสื่อแรกนะครับคนนี้ก็คือให้ข้อมูลมาทั้งหมดแปดคนนะครับแล้วก็อีกสื่อหนึ่งก็ให้ข้อมูลเหมือนกันนะครับก็คือมีเนย์มาร์เจอาร์นะครับคนบาซ่านะครับลุยส์ ซัวเรสบาซ่าทุกคนโรเบโตบาโจอินเตอร์มิลานนะครับอันนี้คือน่าสนใจมากๆครับทุกคนแล้วก็มีเกเรตเบลจากสเปอร์นะครับทุกคนตอตติจากโรม่าโทมัสโรซิกี้จากอาร์เซนอลครับทุกคนแล้วก็มีอ่าอีกหนึ่งคนจาก เอ ซี มิลานนั่นเองนะครับ ก็รอใครกันอยู่บ้างหรืออยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับบอกเลยว่าหลังจากนี้นะครับคนตำนานใหม่ๆที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะครับค่าพลังไม่น้อยหน้าเวอร์ชันเก่าแน่นอนทุกคนเพราะว่าค่าพลังตอนนี้ก็คือมันจะพุ่งแล้วทุกคนมีอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดทั้งนั้นเลยนะทุกคนค่าพลังสูงมากๆนะครับแล้วก็ ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับทุกคนนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเดิมอยู่แล้วนะครับทุกคนรวมไปถึงภารกิจต่างๆนะครับทุกคนมีในส่วนของนี่ครับทุกคน เป็นเสื้อนะครับทุกคนจากแคมเปญใหม่นะครับผมแล้วก็มีภารกิจแคมเปญใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเคลียร์อีเวนต์นะครับทุกคนเลยก็เคลียร์ภารกิจตรงนี้กันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อรับของรางวัลรับของฟรีนั่นเองนะครับ ก็มาทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ